วะเอาขึ้นบ่ได้
อ่ะพยายามเข้าเอออ่ะ
อึบหนึ่งสองสามอึบโอ้ยกูก็ขึ้นบ่ได้วะท่าใดวะ
เอาดีดีดีหนึ่งสองสาม เร็วพยายามเข้าลูกเออหนึ่งสองอึ๊บ
โอ้ยทำยังไงถึงจะขึ้นได้วะเนี่ยไอ้ มันก็ขึ้นบ่ได้วะ เอาไหมเอาไหมกูเอาไหม
หนึ่งสอง
มาเนี่ย
เร็ว ดมดูดิใช่ไหม
ไปไหม
ใช่ใช่ของหนูของบักลาของบักลา
โอ้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ของหนูของหนู
เอาไปเลยไปแกะเองเลย
มีของแพงด้วย
ของหนูของหนูเร็ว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 มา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  เอาเข้าบ้านไปเอาเข้าบ้านไป
เข้าโต๊ะหนึ่งเลย
โอ้ยจังจะมาขึ้นได้วะเอาขึ้นบ่ได้วะเอาขึ้นบ่ได้วะเอาขึ้นบ่ได้
อ่ะพยายามเข้าเอออ่ะ
อึบหนึ่งสองสามอึบโอ้ยกูก็ขึ้นบ่ได้วะท่าใดวะ
เอาดีดีดีหนึ่งสองสาม เร็วพยายามเข้าลูกเออหนึ่งสองอึ๊บ
โอ้ยทำยังไงถึงจะขึ้นได้วะเนี่ยไอ้มันก็ขึ้นบ่ได้วะ เอาไหมเอาไหมกูเอาไหม
หนึ่งสอง เอาขึ้นไปก่อนลูกเอาขึ้นไปก่อนเอาของขึ้นไปก่อนแล้วหนูค่อยขึ้นทีหลังลูก
มันหนัก หนักหนัก
โอ้ยพ่อช่วยแน่
ให้พ่อให้ช่วยไหม
จะเอาขึ้นเองมาแม่ช่วยมามา
เอาวาง
มาแม่เอาขึ้นให้มา
โอ้ยบ้าสิเฮ็ดเองบักลาสิเฮ็ดเอง
ลองลองลอง
อันหนึ่งสองเขียวเข้าบ้านโอ้ยเขียวรุดมือลูกกู
ลอง
อึ๊บอุ้ยได้แล้วลูกได้แล้วโอ้ย
หลุดคือเก่าเว้ยมันก็ขึ้นยากแล้ววะแม่
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ็ดจังไดดีวะ
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วกระโดดเร็ว
มันก็ขึ้นมาได้เพราะมันหนักแม่
โอ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็ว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  ติดฟันหรือเปล่าไปดูสิ
ไม่ติดหรอกกำลังคิดอยู่จะยังไงดี
โอ้ยเร็วเร็วลูกเร็ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็ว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 มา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 แกะในนี้เร็วมาแกะตรงนี้ไม่ต้องไปแกะตรงนั้นเอาแกะมันตรงนั้นเหรอวะ เอามาเอามาเอามา
อ่ะพ่อขึ้นให้มา
บ่ให้ อย่ามาอยู่เฮ็ดเอาเอง
แกะเองก็ได้วะ
โอ้ยแกะมันตรงนี้เลยเหรอลูก
แกะเลย
ว้าแกมันมองแม่ว่าเอาขึ้นบ่ได้ละ
เอา เอาไม่ให้ใครจับไม่ให้ใครยุ่งด้วย ไม่ให้ใครช่วย
เอ้าพ่อไปใช่ปะ
เอาไปเอาขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปแค่ไปลูกไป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 เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาเข้าโซฟาก็ได้ไปไปไปเอาไปนั่งแค่บนโซฟาไป มามาเร็ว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 มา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 เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาบนโซฟาเร็ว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  ไปไปไป
ว้ามันหนักแม่แม่
เอามาเร็วๆนะมันได้แล้วเร็วๆหิ้วได้แล้วเร็วๆ โอ้ย รีบสงสัยจะรีบ
ว้าอยากกินแห้งแล้วหิวหิวหิว ว้าขนมของหลานได้เนี่ย
โอ้ยได้แล้ว
เจอแล้วว้ายบักหลาได้แล้วพ่อแล้ว
เอาออกให้ได้นะเอาออกเองให้ได้นะเก่งให้ตลอด
โอ้ยอยากได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแม่
พยายามเข้า โอ้ยอ้วนเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องอันไหนก็ไม่สำคัญ ขอให้มี ขนมกิน ใกล้แล้วลูกใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้วพยายามเข้าลูก
ว้ายพอแล้วว้ายพอแล้วเสร็จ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 ปฏิละอ้ายเสร็จปากหลาแล้ว
เอาโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยแม่สั่งอย่างมาให้ดาวะ ป้าดขึ้นหลายแท้เฮ้ยชิมก่อนขอชิมก่อนห่อหนึ่ง
เอาไปแล้วไปพ่อไปให้พ่อแกะให้ไป ไปพ่อแกะให้เด้อไป ไปให้ป้าป้าอุ้ยอุ้ยได้อะไรไปให้พ่อดูเร็ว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  เร็ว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  ให้พ่อดูมาลูกมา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 ไปให้พ่อดูเร็วเร็ว
มันก็หิวยากตายมันแต่ว่า โอ้ยกูอยากมีหมูเด้
โอ้โห ดีใจใหญ่เลยให้พ่อแกะให้ไป พ่อแกะให้เด้อไป
ได้ปะ
พ่อแกะให้พ่อแกะให้
แกะให้ปะ อะไร
พ่อแกะให้เร็ว
แกะให้ไป หวง
เอาไม่แกะแล้วจะได้กินเหรอลูก มาแกะทีละอันเอาทีละอันป้าเอาทีละอันเร็วแกะให้ ไม่ได้เดี๋ยวเละ วันให้พ่อแกะ ปานมันจะหักหมดลูก ห่วง
ว้ายพ่อไม่อยากเป็นอย่างวะ
อ่ะรอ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 พ่อแกะให้ลูกพ่อแกะให้ ขอมือหน่อยสิ คือบ่หัก
ว้ายเสียบแต่ว่าโอ้ยตายบัดนี้ละกูอ้วนบัดนี้ละ สั่งมากับสั่งมาหลายโพดแม่ก็ได้ อ้วนแท้ๆ
รสนมอร่อยไหมลูก
มากินบ้างไหม เดี๋ยว ไปไปนี่เด้อ เร็ว
แซ่บคักขั้นได้กินขนมเพิ่น บักอ้วนบักอ้วนตึงพุ่นน่ะ
นั่งลง
เรียนไว้บ่คัน
นั่งลง นั่งลงนั่งลงคอยก่อนคอย คอยก่อนเร็ว เอามือนึง
ขอมืออันหนึ่ง ขอมืออันมือเรียกเป็นอันเหรอ ฮะขอสองอันได้ไหมลูก บางทางหยำมือคุณ แซ่บคัก
อร่อยอร่อย
ไหนชิมให้ดูสิ
อร่อยนะทุกคน ซื้อไปกินที่บ้านได้นะ แบบ
ไอ้พ่อย่างของบักหลากินให้นะ เฮ้ย
จะไม่หวานจะมันๆนิดนึง จะมันๆความหวานจะน้อย แต่มันอร่อย
อ๋อไม่อ้วนใช่ไหมกินได้ใช่ไหม
ใช่ จะได้กลิ่นนมแล้วเคี้ยวไปจะได้กลิ่นนม อร่อย
รีวิวขนมหมา จากมนุษย์ <laughs> เคี้ยวใหญ่เลย เฮ้ย
ไงพ่ออย่าให้มันเบิดเด้อพ่อ พ่ออย่าให้เบิดเด้อบักหลาให้มันอิ่มเด้อ ขออีกขออีก
ติดแขวบ่ลูกหล่ะ ติดฟันไหมว่าน
โอ้ย
จับแปรงฟันแล้ว
แซ่บแท้พ่อ
หายก่อนเนี่ยหายก่อนพ่อยัง
แซ่บแท้พ่อ
ฮะ
คุณทำอะไรให้ลูกงอน คุณทำอะไร อ้าวแล้วลูกงอนคุณทำไม
ไม่รู้
คุณไม่รู้ไม่ได้สิคุณอยู่กันน่ะ ฮะ เอาเก็บที่เอาเก็บถุงนั้นเอาเก็บเลยเดี๋ยวเข้าไปก็ไปนี่อีกนะนั่นนั่นนั่นเร็วเร็วเลย
ว้ายว้ายลืมข่าวว้ายแม่ลืมข่าวว่ามันอยู่ในนี้อีก <laughs> ว้ายแม่เอามาแม่ แม่ของบักลาเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ของแม่ แม่โอนเงินแม่ก็ต้องเป็นของแม่สิใช่ของหนูที่ไหนอ่ะ
แม่ชื่ออะไรบักลาว่าแม่บอก แม่สิกินของบักลาติ ฮะ เฮ้ยว่าให้กินเด้อแม่ของลาเด้อ เฮ้ย
ไปพักก่อนไปพอแล้วลูกพักก่อน พักก่อนครับกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่งแล้วฝนตกเหมือนนั่งรอ ขอมือ ขอมือ ขอมือเร็วแม่ไม่มีมือให้ขอ ไปกินน้ำไปพอแล้ว พอแล้วแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
นี่แม่เอามาของลาเอามาของลาเอามา เอาของลามาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวค่อยกินใหม่ลูกเดี๋ยวค่อยกินใหม่นะพักก่อนนะ เมื่อกี้ก็กี่แท่ง 5-6 แท่งแล้ว